พูดไปแล้วใครจะเชื่อว่าซาชิมิเซตนี้ราคาแค่ หกร้อยยี่สิบ บาท แถมเขายังใช้เทคนิคอิเคจิเมะในการปลิดชีพปลาแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น เพื่อรักษาความสดไว้ตั้งแต่วินาทีแรกเลย แถมยังมีการย่างปลาสไตล์ญี่ปุ่นต้นกำเนิดจากชาวประมงในฮอกไกโด ร้านนี้ชื่อว่าคาโบชะซูชินะครับ ตัวร้านจะอยู่ที่ซอยลาดพร้าว สิบเก้า สามารถนำรถส่วนตัวมาได้เลยเขามีที่จอดให้ ที่นี่จะเป็นสาขาที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ เนื่องจากเป็น stand alone การตกแต่งร้านก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม มีความเรียบหรูดูแพง วันนี้ขอเน้นที่ตัวเมนูใหม่ของเขานะครับ เซตแรกจะเป็นอิเคจิเมะซาชิมิเซตย้ำอีกทีว่าทั้งหมดนี้ราคา หกร้อยยี่สิบ แค่สมัครสมาชิกก็ได้ราคานี้เลย เนื้อปลาคือสดจริง เขาใช้เทคนิคอิเคจิเมะในการปลิดชีพปลา มันจะช่วยให้รักษาความสดไว้ตั้งแต่วินาทีแรก แถมยังทำให้เนื้อปลาแน่นไร้กลิ่นคาวและที่สำคัญคือราคาดีมากๆ หาได้ที่ไหนอีก บอกเลยว่ามา สองสาม คนเซตนี้คือจบ ส่วนเมนูนี้คือโรบายากิยูเซน เซตเนี้ยเซตเดียวอ่ะเขาจะให้ปลามาถึง แปด ชนิดเลย วิธีการทานก็คือนำไปย่างลงบนเตาฮิดะที่ใช้ถ่านบินโชตานเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่น เป็นเทคนิคที่มาจากชาวประมงในฮอกไกโด ย่างแค่ด้านละหนึ่งนาทีนะครับ จะได้รสชาติที่อร่อยแบบสุกนอกแต่ด้านในยังฉ่ำอยู่ เราจะนำมาทานพร้อมกับเกลือหรือว่าพวกเครื่องเคียงต่างๆที่เขาให้มาก็คืออร่อยแบบโคตรดีเลย หรือใครเป็นสายซูชิผมแนะนำอิเคจิเมะซูชิเซตตัวนี้ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ เขาจะรวมมาให้ทั้งปลาไทยและปลาญี่ปุ่น เซตนี้คือครบจบในที่เดียว ไปหาร้านดีๆย่านลาดพร้าวผมแนะนำเลยครับ